การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณเพชรยินดีครับ ขอบคุณจังหวัดบุรีรัมย์ อ่ะมาดูครับ ทะเลาะในแล้วครับ ธรรมเอกดันตีหน้าขาไป กรรมการเห็นว่ายังแหมมันไม่ชัดเจนมันใกล้ไปนิดนึงครับ
ก็ต้องแยกก่อนนะครับแล้วก็มาปล่อยให้ทั้งคู่นี่เปิดเกมลุยกันใหม่นะครับโดยเฉพาะธรรมเอกนี่ขยับเข้าหา เอาละครับชาติเกรียงไกรซ้ายโอ้จังหวะฝีมือนะครับชาติเกรียงไกร ธรรมเอกนี่ดูว่าจะมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในอาชีพอยู่แล้วครับมาดูกันนะครับว่าจะตีได้หรือเปล่าเพราะทรงอย่างชาติเกรียงไกรนี่ไม่ยอมให้ปล้ำง่ายๆแน่นะครับ
ยกกาดสูงครับธรรมเอก ไม่ไม่มีประมาทคู่ต่อสู้ครับแข้งขวานำทางมาก่อน ชาติเกรียงไกรฉากออก ซ้ายครับติดบังขวาคืนถีบไว้
โอ้โหมานิ่งเหมือนกันนะครับ ทางด้านของชาติเกรียงไกรอาวุธมวยนี่จุกจิกนะครับลูกถีบนี่โอ้โหทำลายจังหวะดีเหลือเกินแล้วก็มีแข้งขวาเอาละครับธรรมเอกต้องเดินให้เร็วขึ้นแล้วครับตอนนี้พยายามจะเบียดมีเอาแล้วครับต่อยลำตัวแล้วก็ปล้ำในตีได้ไหมได้ครับเอาแล้วครับล็อกได้ล็อกได้ก็โอ้โหแทงเข้าไปสวยเหมือนกันแล้วครับนี่แหละครับฉายแววเข่าอาชีพแล้วนะครับทางด้านของธรรมเอก
มาตีเจ็บเลยนะครับทำให้โอ้ศอกครับยัดเข่าคืนไปครับชาติเกรียงไกร อ่ะใกล้เชือกใกล้เชือกกรรมการแยกมาครับ อ่าทรงนี่แข็งแรงนะครับธรรมเอก แต่ว่าแข็งแรงอย่างเดียวไม่ได้นะไม่มีคะแนนความอดทนครับต้องออกอาวุธนะครับ
นี่แหละครับพอบอกต้องออกอาวุธนี่สาดสายโชว์เลยนะครับทางด้านของธรรมเอก เอาชาติเกรียงไกรขยับมีหมัดหน้าแย่ไปก่อนในนี้ก็พยายามจะล็อกแขนเอาไว้นะครับไม่ให้ทางด้านของธรรมเอกนี่จับได้ถนัดเอาละครับตีไม่ถนัดนี่ต้องแยกก่อนนะครับ
ยกนี้ยกสองนะครับคู่ที่สองในการถ่ายทอดสดครับ ศึก muaythai มรดกคนไทยครับ ทางช่องทีสปอร์ตเจ็ดก็เจอกันแบบนี้ครับสี่วันเลยครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ พฤหัสกับศุกร์นี่ทีมงานพี่ดีประกบคู่มวยครับเสาร์อาทิตย์นี่เกียรติเพชรครับ อ่าวงในครับตีได้ไหม ตีได้ไหมล็อกล็อกโอ้ยเด้งก่อนจากครับทางด้านธรรมเอก
โอ้ เรียกว่าวงในนี่เริ่มจะเห็นกันแล้วนะครับว่าธรรมเอกนี่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สามต่อครับ
ตามกันต่อนะครับ ยกนี้ยกที่สามครับธรรมเอกกางเกงแดงครับชาติเกรียงไกรกางเกงน้ำเงินขวาแล้วครับขึ้นขึ้นคอแล้วอ้าวนี่ครับมาแก้ครับแก้แก้ในพยายามจะไม่ให้ขึ้นคอครับสอดสอดแขนสู้กันอยู่ครับ
เอาละครับสนุกแน่นะครับอย่างนี้เปิดเกมแล้วนะครับเดินเร็วแล้วไม่สนนะครับนอกไม่สนชนอย่างเดียวแล้วนะครับทางด้านของธรรมเอกปล้ำในคอจะหายหรือไม่หายนะครับทางด้านของชาติเกรียงไกรล็อกได้ดูล็อกเหนียวเหลือเกินครับพยายามที่จะไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมเหมือนกันโอ้โหแต่จังหวะการล็อกการเค้นตีของธรรมเอกนี่โอ้โหเอาละครับเริ่มจะเห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วครับตอนนี้
ชาติเกรียงไกรก็ถือว่าเอาตัวรอดเก่งนะครับ พอรู้ว่าวงในนี่อาจจะเป็นรองครับออกมาวงนอกดีกว่าดักแทงสวยครับเอา โอ้โห ล็อกดูครับคีมล็อกเลยครับ ธรรมเอก ตีได้ไหมล็อกล็อกสวยแล้วครับแต่ว่ายัดเข้าไปครับขยมขยมเขยายัดเข้าไปครับมีบิดเหลี่ยมนิดนึงด้วย
โอ้โหชาติเกรียงไกรนี่ต้องใช้เหลี่ยมมาช่วยแล้วนะครับแล้วก็พยายามไล่แขนสู้เอาไม่สนเลยวงนอกนี่พยายามจะเตะจะถีบธรรมเอกนี่มีแข้งขวาเป็นใบเบิกทางก่อนนะครับแล้วก็ล็อกในจังหวะล็อกนี่น่ากลัวเหลือเกินครับเอาแล้วครับนี่นะครับล็อกได้เริ่มจะปั้มตีโอ้โห เอาแล้วครับตีได้ทุกท่าเหมือนกันนะครับทางด้านของธรรมเอก
อาศัยลูกแข็งแรงครับ ธรรมเอกจิตอาสาบางแก้ว ชาติเกรียงไกรครับ เล็งอยู่ครับเขี่ยล่างแข้งขวาสวยครับถ้าเดินช้าโดนนะครับ ถ้าธรรมเอกเดินช้านี่แหละครับเพราะว่าดูจังหวะฝีมือเนี่ยจะเป็นรองครับ
เอาละครับมีแข้งซ้ายมีหมัดมีลูกถีบสกัดเอาไว้นะครับไม่ยอมให้ทางด้านของธรรมเอกนี้เข้าใกล้แต่เวลาตอนนี้ไม่สนครับพอเบียดได้ปั้มได้โอ้โหดูเขาโหนแทงน่ากลัวครับเดี๋ยวว่าชาติเกรียงไกรนี่ต้องพยายามไล่แขนแทงสู้เหมือนกันไม่ยอมเสียเปรียบเอาละครับขวาเล่นวงนอกลูกถีบนี่นะครับทำลายจังหวะเอาไว้นะครับทำให้ธรรมเอกโอ้ยมีจิ้มท้องด้วยครับดอกนี้
สู้ได้ดีทั้งคู่ครับ มุมแดงนี่ก็สู้ในฉบับของตัวเองครับวงในตี น้ำเงินก็พยายามจะดิ้นพยายามจะไม่อยากจะอยู่ในครับโอ้โหแต่ว่า ไม่แกถึงตัวดีจริงๆครับธรรมเอก
เรียกว่าพยายามเบียดอย่างเดียวนอกไม่สนแล้วนะครับตอนนี้แต่ถ้าเดินช้านี่จะเข้าร่องแข้งเลยเอาพยายามจะเดินมั่งแล้วเหมือนกันนะครับเอาชาติเกรียงไกรต้องถอยอีกแล้วโอ้ยมีศอกบวกกันแล้วตอนนี้ทั้งหมัดทั้งศอกโอ้โห เอาแล้วครับเดี๋ยวมาพบกันในยกที่สี่
คนไทย นี่ก็อยู่ในช่วงโค้งท้ายๆแล้วครับ ต้องสปีดแล้วนะครับยกนี้ยกสี่ครับอ่ะ ล็อกโอ้โหจับบิดมา ล็อกล็อกน่ากลัวครับอ้าวนี่ลูกแก้ครับลูกแก้ครับพยายามจะรัดใต้ปีกให้กรรมการแยกออกมาครับ
เอาละครับพยายามปล้ำในแต่ก็ยังตีไม่ถนัดนะครับทางด้านของธรรมเอกยกนี้นี่ทางทีมงานนี่แก้เกมมานะครับให้กับชาติเกรียงไกรบอกให้ขวางให้ดันแล้วให้ออกแข้งแทงเข่าสู้ด้วยนะครับอย่าไปปะทะอย่าไปมั่วแต่ธรรมเอกนี่ทางทีมงานบอกให้เบียดอย่างเดียวปล้ำอย่างเดียวอย่าอยู่ห่างเพราะอยู่วงนอกนี่รู้นะครับว่าเป็นรอง
อ่ะโดนเข่าครับ อ่าหนีหนีไม่ออกก็ต้องแลกเข่าด้วยนะครับชาติเกรียงไกร กรรมการเห็นว่ามันมันใกล้ไปหน่อยครับตีเข่ากันไม่ชัดเจนครับ สืบเท้าเดินต่อครับธรรมเอกชาติเกรียงไกรถีบไว้ก่อน อ่านี่ผายมือบอกไม่มีอะไรเลย เอา มาแข้งซ้ายสวยครับธรรมเอก ชาติเกรียงไกร หาเขี่ยล่างโดนซ้ายครับซ้ายหลุดโดนคืนเลยครับธรรมเอก
โอ้โหแต่ว่าพยายามเดินตลอดนะครับยกนี้ดูว่าจะเดินช้าหรือเปล่านะครับธรรมเอกออกมาเล่นฝีมือเหมือนกัน ไม่ยอมปะทะด้วยนะครับยกนี้นี่ไม่เดินเร็วเหมือนสามยกที่ผ่านมาปล่อยให้ทางด้านของชาติเกรียงไกรนี่มีจังหวะมีช่องไฟที่จะออกแข้งได้โอ้ยมีหมัดสลับโอ้ยเอาละครับสนุกแน่ครับอย่างนี้เบียดเข้าไปปล้ำในในนี่ก็เอาแล้วครับหมุนก็ตีด้วยนะครับโอ้โหชาติเกรียงไกรนี่แก้มาดีครับวันนี้ยกนี้นี่ออกมาดีเหลือเกินครับสู้ทุกรูปแบบครับ
มาต้องเดินเลยนะครับธรรมเอกต้องเดินนะครับถ้าไม่เดินนี่ชาติเกรียงไกรมีจังหวะได้หายใจครับ มีจังหวะได้คิดครับเอาซ้ายคืนซ้ายซ้ายไปแข้งขวาหลุดครับ เอาถีบไว้
โอ้โหแล้ว ออกกันแม่นด้วยนะครับแข้งเอาแล้วครับยกนี้ดูว่าธรรมเอกนี่เปลี่ยนแผนหรือเปล่านะครับไม่เดินมั่วแล้วครับเอาละครับนี่ครับปล่อยให้ชาติเกรียงไกรนี้ได้ใจครับตอนนี้เดินเบียดสู้กันที่วงใน
คู่นี้นี่ก็กลายเป็นของดีครับมวยถูกคู่ครับ นอกกับในครับ ธรรมเอก โดนเขี่ยล่างแต่ว่าดึงดึงหลบได้แข้งขวาโอ้โหสวยครับเตะละคาไว้เลยครับจังหวะนี้ วงใน สู้ในเหมือนกันขวางไว้แทงคืนไปครับ
โอ้โหเกมการชกคู่นี้นี่ทันกันนะครับผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับมาแล้วครับตอนนี้เดินแล้วครับทางด้านของชาติเกรียงไกรดูว่ายิ่งชกจะยิ่งมั่นใจหรือเปล่านะครับเอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันยกสุดท้ายครับ มาแล้วนะครับนี่นะครับวงในวงในหักเทโอ้โห จะเทเข่านะครับแต่เราเสียหลักไปเองนะครับทางด้านของชาติเกรียงไกร
สำคัญมากนะครับยกนี้ ใครทำได้แบบชัดเจนนี่อาจจะได้รับการชูมือเลยครับ เดินบ้างแล้วนะครับชาติเกรียงไกร อ่ะธรรมเอก ยังไงครับวงในล็อกไว้ล็อกไว้โอ้ล็อกแล้วก็ยกยกยกไปเรื่อยครับอาจจะตีไม่ได้เจ็บอะไรตีเอาทรงอะครับ
เกมการชกก็ยังถือว่าเบียดกันนะครับยังมีเวลาเหลือนะครับตอนนี้เอาละครับพยายามจะสู้อย่างสุดฤทธิ์เหมือนกันนะครับทางด้านของชาติเกรียงไกรวงในนี่ก็ซอยเต็มที่เหมือนกันโอ้พี่เลี้ยงทางด้านของธรรมเอกนี่ก็บอกให้โต้ตลอดอย่าหยุดให้เดินไว้นะครับให้เดินชนเข้าไปโอ้ดูครับทางด้านของชาติเกรียงไกรดูจะมั่นใจนะครับตอนนี้ออกมาขยับหลอกล่อครับ
คู่นี้นี่ถือว่าเป็นคู่มวยอีกคู่หนึ่งครับที่ น่าชกกันได้สนุกนะครับ แล้วก็พลิกไปพลิกมาครับ ขยับ ขยับทีละนิดครับ ชิดๆเข้ามาอีกหน่อยครับชาติเกรียงไกร ธรรมเอกนี่ เหมือนจะ ยกการแล้วนะครับ
ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจแล้วนะครับทางด้านของธรรมเอกตอนนี้คอยคุมเกมนะครับเอาปล่อยให้ทางด้านของชาติเกรียงไกรเดินเดินหยุดหยุดแล้วนะครับตอนนี้ยังไงครับเอาแล้วครับพยายามจะออกแข้งเหมือนกันแต่ว่าไม่ถนัดก็ออกไปเต้นเอาทรงไว้ก่อนครับ
ก็ไม่อยากจะผลีผลามด้วยครับ เข้าไปหลุดหลวมนี่แม่มันอาจจะ เสียรูปได้ครับ เอาไงดีครับ เหมือนจะมั่นใจอะครับ แบบนี้ก็คงจะต้อง รอกรรมการแล้วครับด้านล่างสามท่านครับ มี โยกหลอกด้วยครับ เดี๋ยวจบคู่นี้นี่คู่ต่อไปก็เป็นประเมศสอจิตพัฒนาครับ เจอกับธนูทองช่างนุ่นศรีสะเกษหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับคู่ต่อไป โอ้รูปร่างสูงยาวทั้งคู่เลยครับเมื่อเช้าไปดูชั่งน้ำหนักมาครับ ถือว่าเป็นมวยที่หุ่นดีนะครับคู่ต่อไป
เอาละครับขยับหลอกกันไปเรื่อยนะครับ ทางด้านของพี่เลี้ยงมุมน้ำเงินก็บอกพอแล้วนะครับทางแดงก็พอแล้วเหมือนกันเดี๋ยวก็รู้นะครับเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับ
วัดใจกรรมการครับ อาวุธมวยถือว่าไม่ห่างกันเลยนะครับคู่นี้มีนอกกับใน แล้วก็คู่เอกค่ำคืนนี้นะครับ ในศึก muaythai มรดกคนไทยครับก็เป็นวันมาริโอแก้วสำลิดเดิมนะครับหรือเพชรยินดีอะคาเดมี่เจอมังกรทองช่างนุ่นศรีสะเกษ ครบห้ายกตามกำหนดแล้วครับ เดี๋ยวมาดูการประกาศอย่างเป็นทางการครับ นี่ฟ้าสีทองทอเทพสุทินนะครับ อดีตนักมวยชื่อดังอีกคนหนึ่งครับตอนนี้ ก็มาเป็นสตาฟเทรนเนอร์ของอภิชาติ muaythai สุดท้ายครับ แดงครับ ธรรมเอกจิตอาสาบางแก้วครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนชาติเกรียงไกรอภิชาติ muaythai ยิมไป